ก่อนจะเริ่มคลิปตอนนี้ยังมีคนไม่กดติดตามถึง ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมกดติดตามช่อง maoukuma และก็กดกระดิ่งเพื่อจะได้เป็นแรกกันก่อนใครเลยนะครับ เมื่อ multiverse แห่งจักรวาลอนิเมะปั่นป่วนก็ถึงเวลาหน้าที่ของราชาเกเรจอนดี้แห่งดาวจอนดี้เรนเจอร์ผู้คุมชะตากรรมกาแล็กซี่เป็นผู้จัดการเรื่องนี้ 24 ชั่วโมงใน map All Star Tower Defense กับการทำให้จักรวาลอนิเมะนั้นปั่นป่วนกว่าเดิมอีกจะสนุกแค่ไหนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และก็กดกระดิ่งให้กับช่อง maoukuma ด้วยคลิปนี้ขอสัก ห้าพัน ไลค์แล้วกันไปดูกันว่าราชาเกเรจอนดี้นั้นจะทำอะไรในวันนี้และเขาจะเกลือไหมนะ
I don't want a lot for Christmas. There is just one thing I need. Don't care about the presents underneath the Christmas tree. I don't need to hang my stocking there upon the fire.
อ้าวเฮ้ย Robux หมดทำไงดีเนี่ย เติมที่นี่เลยครับ First Shop เว็บบริการเติม Robux ทั้งระบบ วี ไอ พี และ ไอ ดี Pass rate โคตรสูง และยังบริการกด gift item map ต่างๆ แถมยังบริการรับฟาร์ม map อีกด้วย และอื่นๆอีกมากมาย ครบจบในเว็บเดียวที่ First Shop เท่านั้น Merry Christmas Merry Christmas สวัสดีวันคริสต์มาสกันด้วยนะฮะ <laughs> อยู่กับจอห์นดี้สุดเกเรอีกแล้ว หมุนไปเลยหนึ่งที โอ้ยรอบนี้ดวงไม่ดีแล้ว <laughs> ดวงไม่ดีแต่ตู้ดีเพราะว่าคนดูบอกว่าพี่มึงมีตัวตั้งเยอะแยะแต่มึงไม่มีตัวฟาร์มเงินเลยรออะไรล่ะฮะ <laughs> บูม่ามาพอดีกูเติมแม่งเลยเฮ้ยรวยจริงๆเลยนี่หยัดแมมเฮ้ยจอร์ดี้จัดไปรอบเดียวก็พอมั้งเนี่ยรอบเดียวก็น่าจะได้ครบเลยป่ะสองตัวอะไรเงี้ยกดรัวๆไปเด้ปั๊บรับปั๊บปัวนี่เป็นไงไม่ออกเลยบูม่าเฮ้ยโคตรเกลือเลยเวนหมายแม่เกมเชี่ยนี่เอาอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งอ่ะอ้าวโหยมาแล้วหนึ่งตัวโอ้ยขาดอีกหนึ่งตัวโอ้พื้นที่เต็มอะไรมันจะเกลือขนาดนั้นนะโหยยังไม่ออกนี่กูขาดแค่ตัวเดียวแล้วนะเนี่ย มึงยังไม่ออกอีกเหรอเฮ้ยจริงจังปะเนี่ยสุ่มจนแม่งจะออกเนี่ยฮะได้ครบแล้วสองตัวเฮ้ยหมดเพชรนะโอเคโอ้ขาดตัวไอ้บ่าวหัวไข่กับไอ้บ่าวปลาหมึก <laughs> ขาดอีกหลายตัวเลยโอเคเก็บไว้ก่อนละกันผ่านไปอีกวันอ้าวกูได้สุ่มอีกแล้วฮะทุกคน <laughs> มึงดูกูเล่นกี่วัน <laughs> นายมาดูที่รอบนี้จะดวงดีหรือเปล่าเว้ยได้เจมก็ถือว่าใช้ได้ตู้มันไม่ค่อยดีแหละฮะแต่ว่าตู้เงินเนี่ยสิมันดีเพราะว่ามันมีตัวที่กูจะทำใช่แล้วฮะ ดีโอหกดาวยังไงล่ะสุ่มมาเลยละกันนะนี่โอ้โหได้รัวๆเลยจัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบสุ่มยังไงให้หมดตัวก็ดูพี่เป็นตัวอย่างนะฮะบอกเลยว่าเงินกูหมดตูดเลยดูดิฮะเหลืออยู่ร้อยกว่าบาทโอ้ยซื้อข้าวยังไม่ได้เลยเนี่ยไอ้ชิบหายจอร์ดี้หมดตูดละอ้าวเฮ้ยกงล้อมึงกลับมาอีกแล้วเหรอเฮ้ยหลายคนก็รู้นะฮะว่ากูเล่นมากี่วันดูเอาไว้อ่ะรอบนี้ได้อะไรโอเคได้เจมเหมือนเดิมเออพอดีมันอัปเดตพอดีฮะอัปเดตคริสต์มาสไง ซานต้าจอร์ดี้มาแล้วและเหมือนว่าตู้ที่ผมต้องการมันก็มาเช่นกัน โอ้ยคนเต็มเลยอัปเดตทีนี่คนเยอะมากเยอะอะไรขนาดนี้ใช่แล้วฮะตัวที่ผมต้องการคือตัวสามดาวครับผมโจนาธานโจสตาร์นั่นเองจัดมาผมต้องการห้าตัวหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอ้าวครบพอดีเลยโอ้ยนี่กูดวงดีหรือดวงเกลือวะเนี่ยแม่งได้สามดาวรัวๆเลยกูเพียมาก ไม่จำเป็นต้องหน้าตาดีดูจอนดี้ไปเป็นตัวอย่างนะไอคนดูนี่สาวกรีดเป็นไงสาวล้อมสาวล้อมโอ้โห อยากจะได้จอนดี้มาเป็นผัว ระหว่างที่จอนดี้ตามหาดีโอเพื่อจะซื้ออยู่นั้นอยู่ๆก็มีน้องคนหนึ่งทักมาบอกว่าพี่ครับผมมีห้าตัวกูจะให้มึงหมดเลยจอนดี้เฮ้ยดูดิฮะโอ้ยกูนี่เป็นขอทานออนไลน์ตัวจริง <laughs> มา trade มาเลยครับน้องชายไหนน้องจะให้อะไรพี่อ่ะโอ้ยโอดีโอโอดีโอรัวๆเลยเฮ้ยขอบคุณมากครับน้องชายโอ้ย ตอนนี้ไม่ต้องทำหาอะไรแล้วทุกๆวันนี้รับของฟรีตลอดเลยเออชิมช็อปใช้และไม่พอน้องก็ให้กล่องของขวัญบวกกับไอตัวนักมวยที่เพิ่งมาใหม่ด้วยโอ้ยใจดีอะไรขนาดนี้นี่มันใจบุญชัดๆขอบคุณกันมากน้องขอบคุณจริงๆกูพูดอะไรไม่ถูกเลยและแล้วตอนนี้เราก็มีดีโอเลเวลเป็นร้อยเลยนะโอ้ยนี่เป็นตัวแรกเลยที่เลเวลมันขึ้นร้อยดูดิฮะโอ้ยนี่กูขาดตัวหนึ่งดาวเนี่ยตัวหนึ่งอีกแค่สี่ตัวเท่านั้นเองเราจะอัปเกรดมันได้แล้ว <laughs> ผมที่ไม่ได้ลง Infinity นานเออเราไปลงโหมดไร้จุดจบกันบ้างดีกว่าแม่ไม่ได้ลงนานแล้วสิ่งแรกที่เราต้องทำคือใช่แหละฮะฟาร์มบูมายังไงล่ะเพื่อเราจะได้มีเงินทุน <laughs> ไปสร้างตัวอื่นต่อโอ้ยแล้วบูมากูเลเวลหนึ่งได้เงินโคตรน้อยเลยกูเพลียมากเฮ้ยเฮ้ยนั่นมันตัวใหม่ไม่ใช่นะเฮ้ยนั่นมันทาราลัตเฮ้ยทาราละไม่ใช่ไหมมันชื่ออะไรแล้ววะ <laughs> เออนั่นแหละรู้ไหมว่าเธอน่ารักตอนเมาทาราลัตเบาเบาไม่น่าใช่ละฟาร์มเงินอยู่ดีๆหันมาอีกทีอ้าว wave สิบเอ็ดแล้วเหรอวะเนี่ยโอเควางนักมวยกูเลยละกันเนี่ยโอ้ damage ก็โหดอยู่นะเนี่ยเอาเป็นพันเลยนะแต่ว่าระยะมึงโคตรไกลเลยเนี่ยเอาสนามมวย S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  นี่เป็นไงโอ้โหยกสนามมวยขึ้นมาได้ด้วยก็ต่อยเลยก็ต่อยครับรอเหี้ยอะไรดูทรงตัวฟรีอย่างนี้ไม่น่าเก่งแน่นอน <laughs> เออ damage สามพันแล้วนี่เลเวลหนึ่งนะเนี่ยโอ้แม่งเอ้ยทำได้แค่ต่อยอย่างเดียววันๆไม่ต้องทำเหี้ยอะไรกันแล้วนี่ไง damage แปดพันแล้วเป็นไง กูลาเพียกับตัวนี้มากเลยโอเค อัพเต็มแล้วฮะโอ้ย damage ก็ใช้ได้เลยนะนี่ฮะเออ แต่ถ้าให้ดีอย่าใช้ดีกว่า <laughs> แม่งเอ้ยเออพอพอกันทีเลยนักมวยเฮ้ยมันมาจากอะไรนะศึกนอกสังเวียนหรืออะไรชื่ออะไรแล้ววะศึกนรสิงห์หรือเปล่า <laughs> ไม่น่าใช่พอกูขายนักมวยทิ้งแต่เสือกไม่เอาสนามไปด้วยกูเพลียมากมาดีโอลงแทนสนามมันเลยละกัน <laughs> ดีโอห้าดาวเลยนะเว้ยนี่นี่เป็นร้อยโอ้โหแต่ damage โคตรไก่เลยเฮ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ยนี่ดีโอจริงหรือเปล่าวะเนี่ย damage มันแค่นี้เองเหรอกูรู้แล้วว่าทำไมมันถึงมีหกดาวเพราะมันเป็นอย่างนี้นี่เองเนี่ยสามารถใช้ The World ได้ด้วยหยุดเวลาในพงกลม <laughs> แล้วก็อัพเต็มก็จะเป็นนี่เลยรถบดโลดาดา motherfucker ไหนลองใช้ดูดิ <laughs> มันโหดหรือเปล่าวะจัดไปลูกชายพี่ดีโอนี่เลยโลดาดามาแล้วรถบดดุมดำดุมดำดุมบับบุมบับซัมเบบุมบับซัมเบโอ้ยเฮ้ยกูเพลียมากเลย <laughs> ใช้ทำไมตอนนี้จอร์ดี้ก็วางบูมาแปดตัวแล้วฮะเขาจะเป็นเศรษฐีพันล้านหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกัน <laughs> แต่ดูจากทรงแล้วเหมือน <laughs> ไม่ค่อยจะเป็นเท่าไหร่เพราะมันเลเวลหนึ่งยังไงล่ะตัดภาพมาอีกทีตอนนี้ wave ห้าสิบเก้าแล้วฮะเราจะเข้า wave หกสิบกันแล้วเย้ เฮ้ยไอ้คนที่ปาแบกเราก็ใช้ได้เนี่ยดูมันดูมีอะไรกันบ้างโอ้โห อีทาตงอีทาจิอะไรก็ไม่รู้แม่งเอ้ยลูฟี่อีกแปดตัวกูมีตัวอะไรกูมีตัวสายฟ้า ศูนย์จุดห้า ไงเออหลายคนมาขอกูตึมเลย ไม่ให้เว้ยและแล้วมหาสงครามในครั้งนี้ก็น่าจะอยู่อยู่ที่ wave หกสิบแปดหรือเปล่า <laughs> จริงๆอยากได้สักเจ็ดสิบอะไรเงี้ยเราจะได้ตัว เอ็กซ์ พี เยอะๆไงเออแต่ไม่ได้แค่นี้เองไม่เป็นไรแค่นี้ก็เหลือเฟือละ <laughs> โอเคจบสักราชนี้กันบึมบัมซัมเบบ้านแตกตูมตายโอ้ตัว เอ็กซ์ พี มารัวๆเลยอ่ะเอามารัวๆเลยพี่อยากได้มานานแล้วและแล้วลูกทีมของเราไออิดฟ้าก็มาแล้วมาด้วยกันนี่เลยฮะเทรดตัวให้กูเฉยเลยเห็นบอกว่ามีน้องฝากมาให้โอ้ขอบคุณมากครับเฮ้ยขอทานออนไลน์เริ่มต้นขึ้นอีกแล้ว <laughs> เฮ้ยกูได้ใครวะเนี่ยอันนี้มันอาซึนะไม่ใช่เหรอวะเฮ้ยอาซึนะทำไมตัวมันเท่ขนาดนั้นเลยวะมันเจ๋งอยู่วะเฮ้ยหกดาวด้วยเกินไปหรือเปล่าถึงเวลาที่เราจะต้องไปทำบูมาหกดาวกันแล้วฮะใช่แล้วไป let's go <laughs> เหมือนเดิมลงสองคนไออีกฟ้ามาช่วยกูอีกแล้วไม่ต้องอะไรมากโอ้โหด่านนี้บอกแล้วว่าง่ายนิดเดียว <laughs> ช่วงคริสต์มาสทุกคนได้ของขวัญอะไรกันบ้างคอมเมนต์กันหน่อยละกันนะเออจอห์นนี่ก็ได้ของขวัญจากจากทุกคนแล้วแหละเออแค่ทุกคนกดติดตามเนี่ยก็มีความสุขแล้วนี่ก็เป็นของขวัญตลอดปีของจอห์นดี้และอย่าลืมนะซื้อเสื้อด้วย <laughs> จะเป็นของขวัญให้จอห์นดี้ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมและสุดท้ายมันก็จบลงทันทีว้าวบูมากูเวลขึ้นรัวๆเลยมาอ่ามาแล้วฮะเบาหัวไข่โอ้โหรัวๆเลยนะมึง <laughs> มาแล้วมาอีกมาตลอดเวลาและก็ยังเป็นวนลูปนรกเหมือนเดิมฮะนี่น่าจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วน่าจะอัปเกรดเป็นบูมาหกดาวได้แล้วเฮ้ยสวัสดีนายเฮ้ยเราขอสามดาวได้ไหมเฮ้ยมาจริงด้วยเออพูดปุ๊บมาปั๊บเลยแม่ถึงเวลาแล้วบูมาอยู่ไหนมาเลยวิวัฒนาการพร้อมแล้วกลายเป็นหกดาวเย้ ในที่สุดกูก็มีตัวฟาร์มตังสักที ใคร เอฟ ซี ขอบคุณมากครับพี่และน้องอิดฟ้าก็บอกว่าพี่ครับมันมีดันใหม่กำลังจะเปิดอยู่ที่ซัมมอน <laughs> จอร์ดี้ไม่พลาดอยู่แล้วของใหม่อะไรเนี่ยโอ้ยคนรอกันตึมเลยนี่มึงรอเข้าคอนเสิร์ตหรือเปล่าวะเนี่ยเฮ้ยอีกห้านาทีรอเลยละกันและตอนนี้ดันก็ใกล้จะเปิดแล้วอีกสองวิหนึ่งวิเปิดแล้ว รอเปรตอะไรครับ <laughs> วิ่งเข้าพุ่งชนเลยเอาให้แม่งพังไปเลยเฮ้ยกูเข้าไปแล้วยังวะเนี่ยตกลงกูเข้ายังยังหรือมันเข้ายังไงกูงงไปหมดแล้วเฮ้ยเชี่ยอะไรวะเนี่ยดันเชี่ยนี่มันเอาไว้ทำอะไรก่อนแล้วมันลงได้กี่คนกูยังไม่รู้อะไรเลยเฮ้ยเฮ้ยก็เข้าไปเลยแล้วกันอันนี้เข้าแล้วพอเข้าไปปุ๊บเอ้ยนี่ map คุ้นๆอ้าวนารูตูนี่หว่าเฮ้ยทำไมมาวะวับมาที่นี่มันผิดอะไรหรือเปล่าวะเนี่ยกูงงไปหมดแล้วโอ้โหจอดำโคตรนาน <laughs> ping โคตรเยอะเลยดันใหม่ว้าวอ้าวมันเป็นเวอร์ชั่นมืดนี่เองโอ้เข้ามาเนี่ยคนเขาวางอะไรกันเต็มไปหมดแล้วเหลือแต่กูยังไม่ได้วางอะไรเลยไม่หล่อช้าได้บูมามาใหม่ฮะ <laughs> อัปเกรดเลยละกัน <laughs> ว้าวมันต้องอัปเกรดกี่ขั้นวะเนี่ยเฮ้ยทำไมมันยาวจังวะไอชิบหายแล้วไงโอ้โหกูว่าพรุ่งนี้ก็ไม่เสร็จ <laughs> เนี่ยเขาถึง wave สามกันแล้วกูเพิ่งมากับเขานะเซิร์ฟมัน lag lag <laughs> โอเคอัปเกรดรัวๆไปเลยโอ้โหทำไมมันเยอะจัดขนาดนี้กูจะบ้าตายแล้วดันนี้แม่งลงได้ตั้งสิบห้าคนกูอยากจะบ้าโอ้โหดีนะ <laughs> กูปิดเอฟเฟกต์ทันไม่งั้นละคอมระเบิดเกิดเป็นโกโก้คันอย่างแน่นอนกูยังไม่ทันได้ลงตัวหำอะไรเลยแม่ง wave สิบห้าแล้ว <laughs> บอสกำลังจะออกมาแล้วเนี่ยเฮ้ยอะไรมันจะเร็วขนาดนั้นเออนี่บอสออกมาแล้วตัวอะไรวะเนี่ยเออมันมาจากเรื่องนารูโตะจริงๆหรือวะเออดูทรงเหมือนโดฟามิงโก้เลยเออเฮ้ยแต่เลือดก็ไหลเป็นสายน้ำอยู่นะกูไม่ต้องทำอะไรเลยเนี่ยโอ้ยดีจริงๆเลยเออดีดีละกูจะสงสารใครก่อนดีวะเนี่ยสงสารคอมกูหรือว่าสงสารไอ้บอสอ่ะบอสตายซะแล้วเฮ้ยยังไม่ได้ทำเป็ดอะไรเลยโอเคไหนดูที่ได้อะไรดันเนี่ยอ่า snow capsule อ๋อ อ๋อมันลงดันเพื่อเอา snow capsule อ๋อไม่ลงดีกว่าพอละรอบเดียวพอไปไปไปได้เวลาลง story ใหม่กันแล้วเออด่านโจโจ้ไงเราจะได้ทำดีโอหกดาวสักทีลูกรักของพี่มาพี่ต้องการตัว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตัวแรกเท่านั้นนะจ๊ะไปเลยไอ้ master จอนดี้มาแล้วกูต้องการจะฆ่าบุรุษเสาหินอยู่ที่ไหนว่ามาฮ่าฮ่าเฮ้ยด่านมันก็เท่เหมือนกันนะเนี่ยไหนวางมอนเลยแล้วกันอ้าวทำไมมันวางไม่ได้วะเฮ้ยโอ้โหมีทางให้เดินเยอะเลยแล้วกูจะต้องไปวางตรงไหนวะเนี่ย วางตรงนี้อ่ะไม่น่าโดนไม่น่าใช่ <laughs> มันต้องวางมันต้องมีเทคนิคการวางดิวะเออวางตรงไหนดีวะเนี่ย เฮ้ยวางนี้เลยดีกว่าเนี่ยตรงนี้น่าจะได้ จัดแม่งเลยหน้าประตูจึงๆได้ปะเนี่ยเฮ้ยได้จริงด้วยเฮ้ย อ่ะ genius แต่จริงกูรู้พวกมึงรู้ตั้งนานแล้วแหละด่านนี้จอนดี้รับไม่ได้มีแต่ผู้ชายกำโตใส่กางเกงในตัวเดียวออกมาวิ่ง <laughs> ไอ้พวกบุรุษเสาหินใจเกเรทั้งหลายเออมึงไม่รู้ซะแล้วจอนดี้นี่แหละ ราชาเกเรตัวจริงกูละยังชอบแม่ใส่กางเกงในตัวเดียวออกมาวิ่ง มึงเป็นนักกีฬาร้อยเมตรกันเหรอแต่ละคนเนี่ยกูถามจริงเหอะและนี่ก็คงน่าจะเป็นครั้งแรกๆที่เราจะได้เห็นหน้าตาบอสฮะนี่เลยโอ้ยเลือดเยอะมากเลยนะเนี่ยบอสเออเดี๋ยวเดี๋ยวมึงก็จะตายแล้วแหละกูบอกเลยนะ <laughs> โดนแช่แข็งเรียบร้อยเฮ้ยไม่บ่อยนะเนี่ยที่กูจะได้เห็นหน้าบอสแต่เลือดมึงไหลเป็นน้ำเลยตอนนี้มันใกล้ใกล้จะตายโหงแล้ว จะตายโหแล้วเหรออ้าวตายซะแล้วว้าว ว้าวต้องการตัวหนึ่งเท่านั้นหนึ่งน่ะเออเอ้ยหนึ่งจริงด้วยอ่ะเอาสามไม่เอา อ่ะสองกูไม่เอากูจะเอาหนึ่งเอ้ยและก็เหมือนเดิมนะฮะตอนนี้โอ้โหบอกเลยว่าช่วงนี้จอนดี้ดวงดีจริงๆอยากได้หนึ่งแม่งเอาหกเอาเจ็ดมาให้กูนะเฮ้ยมึงจะบ้าอะไรชายกูต้องการหนึ่งอ่ะสี่สิบเปอร์เซ็นต์เฮ้ยกูอยากจะบ้า เฮ้ยดวงเฮ้ยดวงดู มันเอาตัวสามให้กูเอาสามมาอีกแล้วและก็สองกูต้องการอะไรกูต้องการหนึ่งและระหว่างนั้นคนที่ค้นหาวันพีชเจอก็มาวันพีชมีอยู่จริงหนวดขาว <laughs> ขอหน่อยนะลูกพี่นะผมอยากได้ลูกพี่อ่ะเอาไว้ทำหนวดดำหกดาวอะไรเงี้ยเก็บไว้จัดมารอบแรกดูที่จะออกหรือเปล่าปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนี่ไถมาเลยเกลือแดกรอบที่สองไปเลยบึ้มบัมซัมเบ้อืมมันต้องมาแล้วจังหวะเนี้ยเงียบ ยังเกลืออยู่รอบที่สามต่อจอห์นดี้ไม่เคยเกลืออยู่แล้วมึงก็รู้นั่นไง ของจริงสามรอบก็มาเลยโอ้โห เล่นเกมนี้แล้วดวงดีตลอดเลยนะจอห์นดี้นะ ไม่น่ากลับไปแบบเพี้ยนั่นเลยนะหลังจากที่ลำบากตากตำมาตั้งนานฮะผมก็ผ่าน story หมดแล้วของโจโจ้นะนะ แล้วก็ถึงเวลาแล้วส่งของแป๊บหนึ่งเออส่ง quest ทำงานพนักงานส่งของได้อะไรเอ่ยอ๋อ snowman รัวๆอ่ะถึงเวลาที่เราจะต้องอีโวแล้วฮะกับดีลูโอโตของเราและนี่ฮะมีน้องให้อะไรมาด้วยเมื่อกี้ตัวซุปเปอร์แมนนะเออเนี่ยมาดีลูโอโตของเราอัปเกรดเลยละกันหกดาวจึงจึงเย่ มาแล้วตัวลูกรักของพ่อเดี๋ยวขอเวลาผมจัดเซตใหม่แบบหล่อเท่ให้สาวกรี๊ดกันหน่อยละกันนะหลังจากที่จัดเซตได้แล้วก็มารับของกันหน่อยละกันทำภารกิจมาเยอะแล้ววันนี้แล้วเราก็ได้รถคันใหม่แล้วด้วยเพราะว่าเราผ่านด่านใหม่แล้วไม่ใช่สัตว์ขี่ตัวใหม่ไงเนี่ยเป็นไรวะน่ะเฮ้ย รถถังเหรอใช่เหรอวะโอ้ยไบเดอะดัสโตคุณก็รู้ว่าพ่อจอนดี้ชื่ออะไรตุ๊ดตู่ยังไงล่ะฮะกลัวรถถังไปยิงบ้านมึงได้เลยนะระวัง <laughs> ไม่ใช่ละก่อนจะจากลากันวันนี้ขอไปลง Infinity อีกสักรอบหนึ่งติดใจมากๆเลยโอ้ยไออิดไออิดฟ้าแม่งพานี่รถไฟหมาปรมาณูและแล้วก็ถึงเวลาที่ผมจะต้องลงดีลูโอหกดาวแล้วมาดูที่ความเก่งของมันจะแค่ไหนกันเชียววะเฮ้ยเอาไอ้หนวดดำนี่ออกไปเด้เกะกะลูกพี่ผมอ่ะลูกพี่ผมจะลงอ่ะโอเคเอาออกไปเลย <laughs> กูบอกแล้วไงสั่งได้ด้วยนี่เป็นไงโคตร skill โคตรเท่ บินไปบนฟ้าแล้วก็ใช้พลังของ The World ถล่มทลายพวกมันนะโอ้โหเก่งอะไรขนาดนี้เป็น meta หรือเปล่าวะตัวเนี้ยใครรู้คอมเมนต์หน่อยละกันนะเออแล้วก็คอมเมนต์หน่อยๆแล้วกันนะครับว่ากูจัดเซตถูกหรือเปล่าหรือใครมีเซตอยากแนะนำผมก็บอกกันได้นะเผื่อผมจะต้องไปจัดเซตเออเซตลง story เซตลง Infinity อะไรเงี้ยขี้เกียจจัดเองให้น้องๆในคอมเมนต์จัดให้ดีกว่าแล้วก็ยังไม่หยุดฮะอัพไปเรื่อยๆแม่งอัพโคตรเยอะเลยดีโอกูเนี่ยโหแต่ damage มันโหดจริงฮะ บอกเลยว่าของแท้ดูดิ damage เป็นล้านนะกูบอกให้ อัพแต่ละทีใช้เงินแม่งเกือบแสนทั้งนั้นเลยโอ้โหดู damage มันฮะ <laughs> โคตรเยอะเลยตอนเนี้ยเออดูที่มึงจะจบที่ damage เท่าไหร่วะเนี่ยห้าหกแสนถึงปะเนี่ยโอ้ยโกงเกินและแล้วตอนนี้เราก็มีเงินอัพขั้นสุดท้ายของมันแล้วฮะเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะโหดหรือเปล่าบึ้มก็ไปเลเวลตันเลยครับดู damage ฮะเวลร้อยสิบแปด damage หกแสนห้าหมื่นสามพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า โอ้โหเท่และตอนนี้ผมก็ลงดีโอไปตั้งห้าตัวแล้วทุกคนบอกเลยนะว่าโดน buff เออร์วินไป damage เป็นล้านของแท้เลยฮะและตอนนี้ก็เริ่มหลุดแล้วนะครับ <laughs> เราจะถึง wave หกสิบกันไหมเนี่ยน่าจะถึงแล้วเนาะเออเอาอยู่ที่ wave หกสิบก็พอแล้วเดี๋ยวผมจะหยุดเวลาเขาบอกว่าถ้าหยุดเวลาของดีโอตัวนี้จะหยุดทั้ง map กันเลยทีเดียวเดี๋ยวมาดูกันว่าจริงหรือเปล่าสาวาลูโดโตเดเวอร์หยุดเวลานี่กูเอาแม่งทุกภาษาเลยเป็นไงล่ะนี่ไงโอ้ยนี่ไม่ใช่เกมค้างนะเนี่ยนี่คือหยุดเวลาทั้ง map เฮ้ยอลังการวะนาวหล่อเท่หล่อแรงแกงหุกมากเลยอุ้ยหยุดของจริงยื้อเวลาให้ถึง wave หกสิบฮะถึงป่าวะเนี่ยถึงแล้วเนาะเฮ้ยแล้วมันหยุดโคตรนานเลยเนี่ยเฮ้ยนานอะไรขนาดนี้โอ้แต่เสียดายฮะหนึ่งตัวหรือว่าทั้งห้าตัวแม่งหยุดได้แค่รอบเดียวเท่านั้นแหละ เอออันนี้ถึง wave หกสิบพอดีเลยใช้ได้เรามาจบกันที่ wave หกสิบกันและกันแน่นอนว่าได้ตัว อี เอ็กซ์ พี โคตรเยอะเลยสำหรับ episode นี้ฮะ <laughs> จอนที่ตะลุย All Star ใน 24 ชั่วโมงในครั้งนี้ก็หยุดไปเพียงเท่านี้ก่อนเจอกันใหม่ part หน้าเดี๋ยว part หน้าเราจะไปลงไทเอาสามป่ะหรืออะไรสักอย่างนี่แหละเออ <laughs> เดี๋ยวไปดูกัน part หน้าเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยเจอกันบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บอ้าว
อยากจะพุ่งทะยานเข้าไป ข้างในใจเธอให้ฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักให้ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป